ปฏิเทเทนะ
สวัสดีครับ
อัป ชยาหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ด ก่อนที่ไปดูคลิปวิดีโอนะทุกคนนะกันเนอร์ครับมีกลุ่มแจกเครดิตฟรีมาแนะนำครับเป็นของเมสซี่บูนั่นเองนะทุกคนนะใครที่กำลังมองหาเกมเกมไหนแนะนำเกมไหนน่าเล่นกลุ่มเกมแตกก็จะมีพูดคุยกันทุกคนนะคุยทุกสาระทุกสุขดิบทุกคนอยู่เป็นเรื่องเงินนะทุกคนนะและกลุ่มนี้ครับทุกคนนะมีผู้ติดตามมากกว่าหกร้อยคนนั่นเองนะทุกคนนะสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มกันเนอร์นะครับทุกคนนะก็มาที่หน้า YouTube กันเนอร์นะทุกคนนะแล้วก็คลิกที่วิดีโอล่าสุดของกันเนอร์ได้เลยนะทุกคนนะแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างใต้วิดีโอนะทุกคนนะจะมีแฟนลิงก์ตัวนี้นะทุกคนนะให้คลิกเข้าไปครับผมแล้วก็ อ่ะรอสักครู่แล้วก็กดเข้ามาที่กลุ่มอ่าเข้ากลุ่มอัปเดตเกมแตกนะทุกคนนะเออก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้นะทุกคนนะแล้วก็พิมพ์ Open Line เข้ามาเลยแล้วก็ตอบคำถามด้วยทุกคนว่ามาจากไหนให้ตอบว่ามาจากกันเนอร์เท่านั้นนะทุกคนนะไม่งั้นไม่ได้เข้ากลุ่มฟรีนะครับ แล้วเจอกันทุกคน อันสมลกตุนสมลกังลังสมตุยสมรุยมาลักลักลักลุยสมลัก สมลักเอ๋ยสมลักกราบสวัสดีเอ้ยกราบสวัสดีสวัสดี ทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่ช่วง จี เอ็น กันเนยนะทุกคนนะแล้ววันนี้ครับกลับมาที่เกม มา มาอะไรมากีเลนเอ้ยมาจองเวรอะไรล่ะกิเลนนะทุกคนนะวันนี้อยู่ที่เกมกีเลนนั่นเองทุกคนนะแล้วเนี่ยทุกคนเราก็มาคอนเทนต์ในทุน ห้าพัน บาทเอาเด ห้าพัน บาทเรานะทุกคนนะมาดูนะวันนี้จัด จะได้เท่าไหร่แต่ในใจก็คืออยากจะปั่นเบ็ดร้อยมากๆ แต่ก็ก่อนที่จะไปเริ่มทุกคนนะฝากกดติดตามช่องกันเนอร์ด้วยคนนะจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอล่าสุดสำหรับใครที่อยากติดตามข่าวสารเกี่ยวกับกันเนอร์ทุกคนนะลิงก์อยู่ใต้โปรไฟล์เด้ออะไรไปทุกคนนะเดี๋ยวเริ่มมันที่ยี่สิบเลยแล้วกันนะทุกคนนะ ตาม สไตล์กันเนอร์ก็สิบหมุนสามสิบหมุนไม่กดโทโบทุกคนนะ ไงก็กราบสวัสดีเดือนใหม่ด้วยนะทุกคนนะสำหรับเดือนเมษายนหรือวันนี้ก็คือ April Fool Day นั่นเองทุกคนนะวันโกหกแห่งโลกทุกคนนะไม่รู้ใครนั่งสถาปนา ขึ้นมานะ งงเลยวันโกหกแห่งโลกทุกคนนะ ก็อ่ะ มาเจอนะแบบ โกโกดึงกระกระกระมันโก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  อะไรเงี้ย ไงลุยกันต่อนะทุกคนนะ มา โอ้โห ตืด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  ตืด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 มา เอาล่ะทุกคนนะก็ไปดูเกมกันต่อเลยซัมปริโทซัมปริทุยซัมละอะไรอะไรบรักรักรัก โอ้ยโอ้โห ก็ไม่รู้นะทุกคนนะสำหรับ เกมกีเรนะทุกคนนะก็ได้ขึ้นชื่อว่าติด ชาร์ตหนึ่งในห้าของเกมที่น่าเล่นที่สุดเลยนะทุกคนนะเดี๋ยววันนี้กันเนอร์ก็จะมา เล่นให้ดูแล้วกันนะทุกคนว่าเป็นยังไงอ่ะไปดูเกมกันต่อทุกคนนะก็เดี๋ยวหมดสิบแปดหมุนนะทุกคนนะกันเนอร์ก็จะไปกดเทอร์โบตามสไตล์ของเราทุกคนนะ <coughs> ก็ไม่รู้นะทุกคนนะว่าวันนี้บิน ห้าพัน แรกแล้วทุกคนนะ จะเข้า free game หรือเปล่านะก็ผมก็คือ ต้องเข้า free game อ่ะก็ตามล่า free spin นะทุกคนถ้าไม่เข้า free game กูกรีดจริงนะทุกคน โอ้ เพราะว่ามาจองมาจองไอ้มาจองเวรผมเพิ่งจะ ผมโดนไปสองบินนะทุกคนบินละห้าพันสองบินอ่ะหมื่นหนึ่งแต่ได้มาหมื่นนิดๆก็ดีกว่าไม่ได้นะอันนี้ก็เลยมาแบบจัดกิเลนต่อเลยทุกคน <coughs> แอบเสียดายนะทุกคนนะไงก็ฝากกด subscribe ช่องกันเนอร์ด้วยนะกดติดตามด้วยนะเพราะว่ากันเนอร์ช่องบินไปช่องหนึ่งละ เศร้าสุดๆเศร้าใจสุดๆไปเลย อืม ไปครับผมห้าหมุนสุดท้ายแล้วนะสำหรับ กิเรนเดี๋ยวอีกสามหมุนเดี๋ยวเราไปกดโทโบเลย ตื้อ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 เดือนใหม่ก็แบบว่า ขอปังปังหน่อยละกันนะ เดือนใหม่ก็ขอปังปังหน่อยละกันนะ อืม ตื้อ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 ต่อไปสามสิบหมุนต่อเลย ตื้อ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 สามสิบหมุนต่อเลย อืม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อืมไปครับผม ปะ สามหมุนต่อ ตึบตึบ ตึบ ปึ๊บปึ๊บ อืมต่อไปสามสิบหมุน ลุยต่อ ตืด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  ตืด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 มาเพื่อนเอต่อ เออสวย ฟรีเกมหมอย ตืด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  ป๋าผม อืม ลุยต่อเพื่อน มา ตืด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  อืมสวยเพื่อน มา ปาเพื่อน ปาโป มันต้องแบบนั้นแหละ อืม ตืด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  อืมอืมอืมโอ้โหเดี๋ยวขอขยับเบ็ดเลยละกันนะทุกคนนะไปกันที่เดี๋ยวแบบขอลั่นธรรมดาก่อนละกันนะ ดูซิว่า จะมาหรือเปล่า ตึบ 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 โอ้โห ยังนิ่งอยู่ ตื้อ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  อืม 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 เออปะเคมา โอ้โหเคมา อย่า อ่ะ ไปกันสิบหมุนเลย <coughs> แล้วเดี๋ยวไปสามสิบหมุนต่อครับเพื่อน โอ้โหกีลงกีลีน โย่แล้วนี่คือเด็กเอ้ยโย่แล้วนี่คือเสียงของเด็กวัดแข็งแรงเกินจะเอาเหล็กงัด โอ้โหไม่มีท่าที โอ้โห ไอจอร์ดเอาเคลงมาโอ้โห อะไรครับเนี่ย ทำไมวันนี้กิเลนมันช่าง ห่วยขนาดนี้ โอ้โห สามสิบหมุนผม ตึบ ตึบตึบ ตึบ ตืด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  มา อืมสามหมุน สามหมุน ปะเอมาเพื่อนโอ้โห เอาล่ะทุกคนนะผมก็ ขยับเลยแล้วกันปะสามสิบหมุนปะเอ้ยเดี๋ยวขอกดก่อนดีกว่า กดไล่ก่อน โอ้เป็ดสี่สิบ ตายกูตาย ตื้อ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  อืม ไป ไปไปไป โอ้โหสี่สิบอีกแล้วเหรอเพื่อน อือเอาจริงนี่ไม่แนะนำให้เล่นตามนะทุกคน <laughs> ดูนะสิโอ้ผมแบบเต็มกราฟอะน้อง อ่ะไปสามสิบหมุนเพื่อน โอ้โห ปีเกมกูต้องมาเพื่อนวันนี้ อืมอืมอืม ตืดตืด ตืดตืด อืม อืม อืมโอ้โห free game มาหน่อยปะ โอ้โห free game หน่อยละกัน ว้ายสามเหลืออีกไม่กี่หมุนเองอะเพื่อนโอ้โหตู้เดียวนะ ฟื้นหน่อยโอ้ โอเคบินแรกเราจบไปแล้วทุกคนนะเดี๋ยวเราไปบินที่สองเลยผมไม่ไหว ไหวไม่ไหว โอเคทุกคนกลับมาที่บินสองนะทุกคนนะโอ้โหเติมไปอีกห้าพันนะครับทุกคนนะสำหรับบินแรกไม่มา อ่ะ ผมขอไป bet ห้าสิบเลยแล้วกันขยับไปเลยทุกคนโอ้โหตามล่าหา free game ไอ้เหี้ย free game กูไม่มาเลยท้องเออมาดิสวยสิบมา อืม ตืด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  อ่ะสามสิบหมุน สามสิบหมุนเนาะเนาะปะ ตืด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 เจมาสวย <coughs> มีอะไรไหม เออผักกาดมาเพื่อนอุ้ยถุงมาวะ เอาดิผักกาดกูมาเอาดิ สี่ร้อยสิบสองบาทครับผม ลุยต่อ ลุยต่อมา อืมอืม สวย ตืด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  อืม มาเพื่อนมาโอ้ย scatter หรือเปล่า scatter หรือเปล่า scatter หรือเปล่า ลั่นลั่นหน่อยลั่นลั่นหน่อยเนาะโอ้โหไม่ลั่นเลย โอ้เข้าเมือบไปเข้าเมือบไปโอ้เข้าเมือบคิวไปเคมา โอ้ยทองน้อย ทองน้อยเธอทำกับฉันได้ยังไงอ่ะโอ้โห ต้องให้กูเล่นของอ่ะนะวะโอ้นำมาตมาตุยนำมานามัตนามัตอุ้ยนามัตนามัตอุ้ยนามัตนามัตอุ้ยนามัตสมรกายอุ้ยนามัตมันพุทโธพุทโธภควา โอ้โห โอ้โหเคมาเอาเคมาเอาเคโอ้ถุงถุงนี้ต้องการถุงดิโอ้โห พระเจ้า พันเจ็ด โอ้สมรกตุย สมรกโทอปัจเยอปัตติเทเทนะอปัจชยาหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ด <coughs> ไปครับผมก็ผมจะลองขยับ bet ไปแล้วกันนะทุกคนนะ bet ละสามสิบหมุนแล้วกันปะ แล้วค่อยลั่นไป ตืดตืด เหรียญมาอุ้ยผักกาดสวยอยู่นะผักกาดอยู่นะเหรียญมา อืม สวย ตึบตึบ อืม ตึบตึบ ตึบ ตึบ อุ้ยขาดทุนอยู่ห้าพัน อ่าก็ เดี๋ยวขอลอง ซื้อสักเบ็ด ยี่สิบแล้วกัน โอ้ ข้อซื้ออุ้ย scatter หกตัว เป็นเรื่องเป็นราวแล้วทุกคนไป ตื้อตื้อตื้อ ตื้อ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  แต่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  แต่แต่ มา เจ็ดหมุนโซ่ไทย หกหมุนสุดท้ายครับเพื่อน โอ้โห ตื้อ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 สิบมา สิบมาเอ้ยเคมาแทนว่ะเพื่อนเอานะเป็นวายด้วยผักกาดผมลั่นละ ผักกาดผมลั่นละ สี่ร้อยสามบาทวิกวินไปก่อน โอ้ เลอเออเออ <coughs> อุ้ยสวยมา เจมา อืม เจมา สวยเพื่อนสวยเลย สวยเลย สวยเลยมานี่สวยเลย อุ้ยหนึ่งพันนะเว้ยกำไรแล้ว กำไรแล้วจริงๆกำไร กำไรเท่าไหร่ไปนะพัน พันห้าพันสามเออพันสามทุกคน ลุยกันต่อ โอ้ ตื้อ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 มา หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งสองสองสามสี่ อืม สิบ free spin total win สองเก้าหกเก้าทุกคน ป่ะงั้นเดี๋ยวไป ที่ bet เจ็ดสิบเลยละกันเราได้กำไรมานิดนึงก็ ไปกันต่อทุกคนนะไม่ต้องพูดมากพำเพ บินซ่องเรา กำไรมาเจ็ดร้อย เจ็ดกำไรเพราะแบบซื้อ free game เลย ไหลนอไม่เข้าเลย เกมโอ้โหดูดอกนี้เอ๊ะ เหยียดเคห้าพันเจ็ด ไอ้สัตว์ โอ้ยไหลนอห้าพันเจ็ดเอาว่ะ เชี่ย เฮียทุกคนเห็นปะเอ เอเต็มกราฟทุกคน เค เอเต็มแพงอะน้อง ห้าพันแปดสิบเจ็ด เอาเรื่องฮะไปกันต่อผมทีนี้ไม่มีดีนะไม่มีอันนั้นไม่แต่ตอนนี้ free game ไม่เข้าเลยเพื่อนไอ้เหี้ย free game ไม่มาจริงเหรอเนี่ยโอ้ งงมาก งงมากทุกคน โอ้ อ่ะงั้น เดี๋ยวผมขออนุญาตเลยแล้วกัน bet ร้อยแปดสิบหมุนปะ หา free game มา ตื้อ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  ตื้อตื้อตื้อโหให้มันแบบ เอาหน่อยดิ free game มันก็ต้องมาสักหน่อยละว่าแปดสิบหมุนนะเพื่อนจะไม่มาเลยมัน มันก็ไม่ได้ปะถ้าแปดสิบหมุนไม่เข้าเลยมันผมว่ามันก็ยังไงอยู่นะฮะ โอ้ สวย โอ้โหสิบอืมตายละ ตายละ อืม อืม สวยเพื่อน แจ๋วอู้หูวายไม่เข้าวะ มา พูดผักกาดมาสวยเพื่อนมาเคต่อเลย สวย ดู scatter กูไม่ไหลอีกแหละ โอ้ยตายตายตาย <coughs> ตื้อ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  อืมคิวมา ผักกาดมาสวยเพื่อน สวยเพื่อน เออมา ไปครับผม อืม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  มา มาดิโอ้ยี่สิบหมุนสุดท้ายทุกคน ตืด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  อืมเพื่อน สิบหมุนสุดท้ายเพื่อน โอ้ โอ้ my god โอ้ my god อ่ะงั้นขออนุญาตปิดโบแล้วกันนะทุกคนนะแล้วก็ พอสักสิบรอบนี้ก็แบบ ดูเนี่ยเหลือเหลือสักสามพันละกัน สามพันแล้วเราซื้อ free game แล้วกันทุกคนนะว่าเราแบบ จะจะจะได้หรือเปล่าเพราะว่าไอ้แค่ซื้อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะหลายนอกมัน free game ไหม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 เพื่อน โอ้โหดูมันดี ถุงแถวสองไหม ถุงถุงถังถังถุงถังถุงถังโอ้โหผักกาดมา รั่วเลยเหลือสามพันผมซื้อไม้เบ็ดสี่สิบเลยแล้วกันทุกคน อืม ตืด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  โอ้ยผักกาดผักกาด โอ้ย เหลือสามพันเหลือเราซัดเลย โอ้ยโอเคซัดเลยแล้วกันนะ ไม้สามพัน สิบสี่บาทสุดท้ายทุกคนนะปิดโบด้วย ปิดโบด้วยสัก one more scatter ขออีกตัวแล้วกัน อ่ะโอ้โหเฮีย scatter น้อยจัดสี่ตัวชิบหายละ โอ้โหทุกคนละคูณหนึ่งด้วย โคตรน้อย คูณสองเอง น้อยจัด ตายละตายละ free spin หนึ่งครับผม เออเจมาเก็บเคไปเพื่อน สวยเอาวะเอาวะ อะไรอ่ะอุ๊ยเป็นเป็นเป็นวายมาอุ๊ยสิบสิบเต็มเลยอ่ะ เชี่ยเอาวะลั่นลั่นไป Q ต่อ คิว เอ สวยเพื่อน สิบ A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  สิบเชี่ย พันห้าทุกคนเอาเรื่องว่ะมาถึงสิบเอ็ดคูณสิบเอ็ดอ่ะ โอ้ big mega win mega win ไปดิโอ้เดี๋ยวผมไหลไม่ไหลนอกเลยแบบถ้าไม่ซื้อ free game นี่คือไม่เข้าเลยนะ ตายให้ตายเถอะ แปดหมุนไป สวย เออไปเพื่อน หกหมุนสุดท้าย